วันนี้ได้กลับมาที่วูดูคาเฟ่ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ในส่วนของ เอ่อห้องน้ำห้องน้ำชายนะครับ ซึ่ง ที่นำเสนอนี่จะเป็นห้องน้ำชายนะครับ ในภาพก็จะเห็นนะฮะศิลปะ ผนังนะครับ ผมก็เรียกไม่ถูกเขาเรียกว่าอะไร คือดู ดูดูแล้วก็ใช้คำว่าชอบ แต่ดูไม่ออกแล้วครับว่าเขาเรียกว่าอะไรอย่างไรนะครับ ดูนะฮะสวยงามนะครับ ดูเพลินตาเพลินใจระหว่างทำธุรกิจ ทำธุทำกิจธุระดีกว่านะพูดผิดนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับ อ่า จะได้นะครับ กล้องผมมันมือถือผมมันมีปัญหาเรื่องการรับแสง ค่อนข้างจะมีปัญหาว่าแสงที่ออกมามันไม่ ไม่ไม่ไม่มีการ ดำมั่งขาวมั่งนะครับก็คงจะเรื่องการตกบ่อยเหลือเกินนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของร้านหลักของห้องหลักของของที่นี่นะครับ ที่นี่กลางวันถ้าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับ คนเยอะมากนะครับ ถ้ามาเนี่ยอยากแนะนำให้มาสัก สิบโมงเช้าประมาณนี้ครับ อากาศไม่ร้อนข้างในเป็นห้องแอร์ทุกห้องนะครับ แต่ด้านนอกเนี่ยมันจะร้อนแล้วก็อย่างเขาคนเยอะเนี่ย อืม มันจะรอคิวนานนะครับ เพียงแต่แต่ที่นี่ดีนะฮะต้องขอยกย่องเร็ว นะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนจะจะจะขึ้นบริการ อันนี้เป็นบริการด้านข้างนะครับ จะมีรถเก่าโบราณ มีมอเตอร์ไซค์ให้มาโชว์นะครับ รถที่สวยอ่าอันนี้เป็นเรื่องของ อ่าจุดที่ให้ถ่ายรูปนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าถ้ามาเช้าๆเนี่ยคนยังไม่เยอะคิวการเข้าคิวต่อเข้าคิวในการทำเนี่ยยังน้อยไม่ไม่ไม่เหมือนตอนช่วงช่วงเที่ยงเนี่ย คนจะเยอะนะครับ ก็จะ ที่นี่ดีฮะ ดูแลสวน ของเขาได้เขียวเขียวแล้วก็น่าพักผ่อนน่าเดินเล่น อันนี้เป็นส่วนของ ในส่วนของห้องอีกห้องให้บริการด้านอาหารนะครับ กาแฟนะครับ ก็สังเกตดูคนค่อนข้างเยอะ จริงๆแล้ววันถ้าไปวันวันทำเสาร์อาทิตย์เนี่ย ไม่แน่ใจว่าวันวันธรรมดาเปิดหรือเปล่า แต่เสาร์อาทิตย์ที่เปิดเนี่ย ยิ่งใกล้เที่ยงคนยิ่งเยอะนะครับ เพียงแต่ที่นี่ต้องชื่นชมอย่างการให้บริการของพนักงาน ดีมากๆนะครับเอาใจใส่สอบถามอะไรก็ยิ้มแย้มไม่มีบึ้งตึงไม่มี อะไรให้เราต้องหงุดหงิดนะครับ ก็ อาหารก็ถือว่าช้าไหมไม่ช้านะครับ ส่วนใหญ่ไปก็สั่งอาหารทานเล่นอย่างเดียว แล้วก็เน้นไปทางกาแฟนะครับ ที่นี่ผมชอบชาเขียวมัทฉะ นะครับ ชอบมากๆนี่บรรยากาศด้านใน นี่บรรยากาศด้านนอกอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ เขาเรียกอะไรล่ะครับ ที่นั่งแขวน โอ้โห เป็นที่จุดที่แบบเหมือนกับเขาก็มากันเที่ยงๆหรือว่าช่วงที่คนเยอะๆรอคิวนานเลยครับ กว่าจะได้ถ่าย ส่วนใหญ่ก็จะถ่ายกันหลายมุมเลยนะ ด้านนอกจะมีน้ำตกนิดนึง ภาพกระตุกนิดนึงนะครับ ไม่รู้เกิดจากอะไร เกิดจากอะไร นะครับ นี่ก็เป็นสวน น้ำตกจำลองนะครับ ก็เย็นดีครับ ถึงแม้ว่าจะด้านนี้จะอับลมหน่อย แต่ก็เย็นดี ความชื้นค่อนข้างมี นะครับ นะครับ แล้วข้างนอกมีดอกไม้สวยๆ ลมค่อนข้างดี อันนี้เป็น เป็น เป็น หนึ่งในร้านที่เป็นด้านห้องหลักนะครับ ให้บริการกาแฟ แล้วก็ ให้อาหารนะฮะ ที่นี่ในร้านกาแฟหลายๆร้านที่ไม่ใช่ในในตัวเมือง ที่นี่ถือว่าสวย สวยมากๆ น่า น่านั่งมากครับ นะฮะ เดี๋ยวแต่ดูในภาพจะจัด จัดร้านได้สวยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมมาฉะนั้นให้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 กำลังใจนะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็รบกวนนิดนึงครับ เวลาดูถ้าเป็นไปได้ อยากให้ดูให้จบอะครับ เพราะว่าไม่อยากให้เป็นสแปม สแปมมาที่ผมเยอะมาก แต่ว่าผมก็อนุมัติให้นะครับ ส่วนผมถ้าไปทำใครเป็นสแปมก็ไปทำให้ใครไปห้องไหนเป็นสแปมก็ช่วยแจ้งกลับแล้วกันจะได้แก้ไขนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณ ขอบคุณอีกครั้ง